สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาก็มานั่งทานข้าวในสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มานาทำปลาสลิดทอดมาทานกับข้าวนะ แล้วก็มีผัดผักนะคะ ใส่เห็ดออริจิมาด้วยนะคะ เรียกชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าที่นี่เขาเรียกชื่อไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมานาขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ แล้วก็จะกลับมาพูดคุยกันค่ะ มานาขออนุญาตอวดนิดนึงนะคะ ปลาสลิดที่มานาเพิ่งทานไปนี่สั่งตรงมาจากบางบ่อเลยนะคะ ไข่ปลานี่แน่นเต็มพุงอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ถ้าคุณผู้ชมตามดูคลิปของมานา ทันทีเลยหลังจากที่มานาลงเนี่ย อยากจะบอกว่าวันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ มานาก็เลยอยากจะพูดเรื่องที่มันเบาๆนิดนึงนะ เพราะว่า เหมือนช่วงที่ผ่านมาเราก็พูดเรื่องหนักๆกันมาเยอะแล้วนะคะ อยากจะให้พักสมองกันบ้างนะ วันนี้มานาก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ส่วนตัวให้ฟังนะคะ ไม่ใช่ประสบการณ์โดยตรงของมานาเองหรอก แต่เป็นคนที่มานารู้จักนะ แล้วก็ คิดว่ามีเรื่องที่น่าสนใจอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ วันนี้ถ้าเป็นไปได้จะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง2เรื่อง เรื่องนึงก็คือ Love Bomb ที่โรงไวน์ Love Bombing นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูนะคะ กรุณากลับไปดูคลิปที่มานาพูดถึงเรื่อง Love Bombing นะคะ แล้วเรื่องที่2ก็คือว่า Stalker ข้ามทวีปค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่อง Love Bomb ที่โรงไวน์นะคะ ก็คือ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะ โอ้ หลายปีแล้ว มานาได้งานประจำทำ แต่ว่าทำแค่6เดือนนะ ที่โรงไวน์ คือที่เนี่ยเขาไม่ได้ผลิตไวน์หรอก แต่ว่าเขาเป็นคนเหมือนรับบรรจุขวดประมาณเนี้ย ก็คือ คนที่มีสวนองุ่นสวนไวน์อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ ทำไวน์ของเขาตามวิธีของเขาเสร็จ เขาก็จะใส่แท้งมาขนขึ้นรถมาอะไรอย่างงี้นะ แล้วก็เอามาให้ที่โรงงานเนี้ย บรรจุขวดให้แปะฉลากให้ แล้วก็ส่งขายนะคะ คือ ตอนนั้นมานาทำงานเป็น คนเช็คคุณภาพของไวน์ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า wine testing ซึ่งหลายคนฟังแล้วจะแบบ ฮะ wine tasting เหรอ tasting นี่คือชิมนะ มานาบอกไม่ใช่ testing คือเช็คว่าคุณภาพของไวน์เป็นยังไง คือระดับน้ำตาลเป็นยังไง ระดับแอลกอฮอล์ถึงที่กำหนดไว้ไหม สีได้ไหม อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ดูในแง่ของยีสต์ เพราะว่าไวน์มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากการหมักใช่ไหมคะ เขาใช้ยีสต์อย่างเงี้ย ก็ต้องมานั่งนับเซลล์ของยีสต์เนี่ยนะ แต่คนที่เป็นคนชิมไวน์เนี่ย wine taster เนี่ยก็คือเป็น เขาเรียกว่า wine maker นะตำแหน่งของเขาคือเป็นคนที่ลิ้นดีมาก คือชิมแบบว่าจิบสองจิบ แต่ไม่ให้กลืนนะ ให้บ้วนทิ้ง เดี๋ยวไม่ให้เมาที่ทำงาน แล้วก็จะบอกได้ว่าไวน์เนี้ยโอเคไหมรสชาติโอเคไหมที่จะให้ผ่านส่งไปขายนะคะ โอเค กลับมาเข้าเรื่อง คือตอนนั้นเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับซ่อมเครื่องจักรในโรงงานนะ แล้ว เขา ก่อนที่จะไปเที่ยวที่อังกฤษเนี่ย เขาก็มาเล่าให้คนในโรงงานฟังเหมือนด้วยความตื่นเต้นว่าจะได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเล่าว่าเนี่ยจะไปเที่ยวอังกฤษอย่างงู้นอย่างนี้จะไปเจอเพื่อนจะไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ คนก็แบบเออฟังฟังไป พอคนนี้ไปอังกฤษปุ๊บ กลับมาค่ะ มาเล่าให้คนทั้งโรงงานฟัง คุณผู้ชมนึกภาพตามโรงงานน่าจะมีประมาณเกิน50คนนะ ทุกคนรู้เรื่องนี้หมดแสดงว่าเขาเล่าให้ทุกคนฟัง หรือเล่าให้คนส่วนใหญ่ฟังแล้วคนอื่นไปเล่าแบบปากต่อปากอะไรอย่างนี้นะ แต่ทุกคนในนั้นรู้หมดว่า คนนี้ไปเที่ยวที่อังกฤษมา แล้วก็ วันใกล้ๆวันสุดท้ายก่อนจะต้องบินกลับบ้านเนี่ย ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งในบาร์ คือคนนี้เขาคงไปดื่มอะไรที่บาร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปเจอผู้หญิงในนั้น แล้วก็เหมือนคุยกันถูกคอ แล้วเขาก็เลย เหมือนชวนไปเดทวันรุ่งขึ้น ตัวผู้ชายชวนผู้หญิงไปเดทวันรุ่งขึ้น ผู้หญิงก็ตอบตกลงนะ ก็ไปเที่ยวอะไรที่ไหนด้วยกันสักอย่างวันหนึ่งเต็มๆ แล้วก็พอกลับมา จากวันนั้นเนี่ยก็คือวันที่ผู้ชายคนนี้ต้องบินกลับบ้าน ก็เลยเหมือนกับว่าไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อเลยทันทีประมาณนี้นะคะ แล้วพอผู้ชายคนนี้กลับมาเขาก็กลับมาทำงานใช่ไหมที่โรงไวน์เนี่ยเขาก็แบบเล่าให้ทุกคนฟังว่าโอ้โหเขาไปพบเจอเหมือนนางในฝันเหมือนเป็นคนที่ใช่เป็น soulmate เป็นนู่นเป็นนี่ซึ่งทุกคนก็ยังบอกว่า อะไรเพิ่งไปเดทกับเขามาวันเดียวอะอะไรเงี้ยทำไมแบบกลับมาเวอร์ได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งนั่นก็ว่าเป็นเรื่องที่คนแบบว่าฟังแล้วเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้แล้วนะ ยังไม่พอ ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งตาคนนี้ก็มาพูดให้คนทั้งโรงงานค่ะฟังอีกว่าเนี่ยทนไม่ไหวแล้วรักเขามากรักแบบรักสุดๆจะต้องเจอให้ได้แบบไม่งั้นจะขาดใจฉันจะรีบทำงานเก็บเงินเก็บค่าตั๋วบินไปอังกฤษอีกรอบหนึ่งจะได้ไปเจอเขา ก็ตาคนนี้ใช้เวลาอีกประมาณ3อาทิตย์ได้ ทั้งหมดไปประมาณเดือนนึงนะคะที่จะเก็บเงินค่าตั๋วแล้วก็บินไปหา ซึ่ง เรื่องที่น่าช็อกคือก่อนจะบินไปเนี่ยประมาณ1อาทิตย์อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เขาจะลาไปเที่ยวอังกฤษอีกรอบเนี่ย เขาก็เที่ยวพูดกับคนทั้งโรงงานอีกแล้วค่ะบอกว่า โอ้ไม่ไหวแล้วแบบอดทนรอเจอผู้หญิงคนนี้ไม่ไหวแล้วเพราะว่าฉันจะขอเขาแต่งงานโอ้คุณผู้ชมคนทั้งโรงงานนี่คือตาตั้งแบบฮะ อะไรนะ เดี๋ยว เพิ่งไปเดทกับเขามาวันหนึ่ง คุยไปคุยมาอีกสักเดือนหนึ่งแล้วนี่จะกลับไปเที่ยวกับเขาไปหาเขาจะไปขอเขาแต่งงานแล้วเหรอรู้จักเขาดีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบเหมือน ท้วงแล้วเขาก็แบบเหมือนมุ่งมั่นมากว่าฉันจะต้องขอเขาแต่งงานให้ได้อะไรเงี้ยคนก็แบบเหมือนมานินทากันลับหลังว่า เอ้ยเขาแปลกจังเขาเป็นไรพวกเนี่ยอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ผู้ชายคนนี้ก็บินกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นที่อังกฤษนะคะแล้วก็ หายไปหลายวัน พอถึงเวลากลับมาค่ะคราวนี้หน้าจ๋อยมาเลยค่ะมาทำงานหน้าจ๋อยเลยนะ แล้วก็มาเล่าให้คนอื่นฟังว่าสรุปคือไปขอเขาแต่งงานจริงแล้วถูกผู้หญิงปฏิเสธมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทุกคนเหมือนโล่งใจด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนจะไปเร่งรัด ความสัมพันธ์เร็วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบกลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกโล่งใจว่าดีที่ผู้หญิงนั้นปฏิเสธ แล้วผู้ชายคนนี้ก็เป๋ไปเลยนะเป็นน่าจะเดือน2เดือน3เดือนได้คือแบบ ไม่คนก็ยังงงว่าแบบมันเป็นรักหัวปักหัวปั๊มอะไรได้ขนาดนั้นเพิ่งเจอกันแค่แบบวันสองวันอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมคะทีนี้ ตอนนั้นมานาไม่คิดอะไรแต่พอมองย้อนกลับไปเนี่ย มันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่ชี้ว่าคนนี้ก็มีโอกาสเป็น narcissist แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงพฤติกรรมอย่างนี้ก็คือ love bombing นั่นเองนะคือ เหมือนที่มานาเคยพูดไว้ในคลิป love bombing นะคะว่าเขาจะเร่งรัดความสัมพันธ์บอกว่าถ้ายังไม่ได้เป็นแฟนก็อยากจะให้คุณตัดสินใจเป็นแฟนเร็วๆหรือว่าถ้าเกิดเป็นแฟนกันไปแล้วก็จะเร่งให้คุณเหมือนได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันเร็วๆหรือถ้าย้ายเข้ามาด้วยกันแล้วก็จะเร่งให้มั่นเร็วๆเร่งให้แต่งงานเร็วๆคืออะไรก็เร็วไปหมดเลยนะเพราะว่าเขาล็อก target แล้วไงเขา คิดแล้วว่าคุณต้องเป็นเหยื่อของเขาเพราะฉะนั้นเขาต้องเหมือนได้คุณประมาณเนี้ย โอเคนะคะนี่ก็คือเรื่องแรกนะเรื่องที่สองนะคะชื่อเรื่องว่าอะไรนะลืมแล้ว Stalker ข้ามทวีปค่ะ คำว่า Stalker ก็คือคนที่ชอบตามชอบ แอบตามแอบส่องแอบตื้อต้องแอบด้วยนะคือแบบ คอยส่องเฟซอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยคอยเช็คข้อมูลข่าวสารเหมือนคุณไม่ได้อยาก รู้จักเขาไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์กับเขาแต่เขาจะเหมือนแอบทำอยู่ห่างๆแล้วก็คอยตามคุณทุกฝีก้าวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คอยสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณอาจจะถามคนอื่นหรือว่าบางคนถึงขั้นแบบว่าตามจริงๆเลยนะคือ สมมุติมานั่งจ้องหน้าบ้านมานั่งเฝ้าหน้าบ้านมาหาที่ทำงานมาแอบมาหามาดูอะไรอย่างนี้นะเนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่า stalker นะคะ เพื่อนของมานาคนนึง อันนี้ก็หลายปีมากแล้วนะ พูดเลยว่าเพื่อนคนนี้โอกาสเป็น narcissist สูงมากเพราะว่ามีเรื่องกับมานาเยอะจนสุดท้ายก็คือมานาทนไม่ไหวเลิกคบไปนะคะแต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่อง narcissist นะมานาก็แค่รู้สึกเหมือนว่าเป็นเพื่อนกันทำไมต้องทำร้ายกันขนาดนี้ก็เลยเลิกคบนะ เพื่อนคนนี้ตอนที่ยังดีกันอยู่เนี่ยเขามีโอกาสได้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์นะคะ แล้ว ระหว่างช่วงที่เขาเรียนอยู่เนี่ยเขาก็บังเอิญได้ไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักบินหนุ่มหล่อนะประมาณนั้นนะ นักบินแบบเครื่องบินเล็กนะไม่ใช่บอกว่านักบินสายการบินประมาณนี้ แล้ว ผู้ชายเนี่ยเขาเฉยๆกับเพื่อนของมานาคือไม่ได้ชอบไม่ได้อะไรแต่เพื่อนมานาเนี่ยชอบเขามากแบบ หลงหัวปักหัวปั๊มทั้งที่ไม่ได้ เป็นแม้กระทั่งเพื่อนกันด้วยซ้ำนะคือแค่เห็นหน้าก็แบบหลงแบบ จนเพื่อนเนี่ยต้องไปขออนุญาตพูดตรงคือต้องไปอ่อยเขาต้องไปหาโอกาสคุยกับเขาต้องไปตื้อไปเหมือน ทำตัวให้เขาเห็นบ่อยๆอะประมาณนั้นน่ะคือหาโอกาสแบบสร้างโอกาสให้ตัวเองได้เข้าไปพูดคุยกับเขาได้ไป มีบทสนทนาอะไรกับเขาประมาณเนี้ยแล้ว ผู้ชายเขาก็พอดีคนนี้เป็นคนฉลาดไม่ใช่ฉลาดแต่หมายถึงว่าเป็นคนรู้ทันคนเขาก็เลย รู้ทันว่าเนี่ยเพื่อนของมานาเนี่ยชอบเขามากๆแบบคลั่งไคล้เลยแหละชอบแบบระดับนั้นเลยนะ แล้วผู้ชายเนี่ยเขาไม่ได้ชอบใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่มายที่จะเล่นด้วย คือพูดตรงๆก็คือกะว่าก็ฟันแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยนะ แล้วผู้ชายก็ทำจริงๆพอได้ปุ๊บก็คือทิ้งเลยทิ้งแบบเอาแค่ทีเดียวเลยด้วยนะไม่ได้แบบว่าคบกันเป็นเดือนเป็นหลายอาทิตย์ไม่ใช่คือครั้งเดียวจบเลยเพื่อนมานาก็เหวอเลยค่ะแบบด้วยความที่คิดว่าเขาไปทำอย่างนั้นด้วยคือ เขาคงมีใจหรือเขาคงชอบเราอะไรอย่างนี้คือคงอยากเป็นแฟนกับเราไม่ใช่คือผู้ชายทิ้งเลยเพื่อนก็เหวอมากๆแล้วก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายแบบ เศร้าแบบ เป๋ไปหลายเดือนเหมือนกัน ซึ่งในระยะเวลาที่เขาเป๋ๆเนี่ยเขาก็เหมือนไม่ยอมลดละความพยายามไม่ยอมแพ้นะยังไปตามสต็อกผู้ชายคนนี้ ส่องเฟซไปคอย ถามคนที่รู้จักผู้ชายคนนี้ว่าเขาจะไปที่ไหนยังไงอะไรบ้างแล้วก็คอยเอาตัวเองอะไปอยู่ในที่ ในสถานการณ์นั้นในที่นั้นๆเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้ตัวเองได้เข้าไปคุยกับเขาเหมือนทำตัวเองให้เขาเห็นบ่อยๆอะโดยที่เขาไม่ได้ชอบอะคือเขาตัดความสัมพันธ์ไปแล้วนึกออกใช่ไหมคะ แต่เพื่อนก็คือไม่ยอมไงแล้วก็พยายามเอาตัวเองไปโผล่ที่นั่นที่นี่ให้เขาเห็นอะไรเงี้ยจนมามีงานล่าสุดเป็นงานสัมมนาที่อีกประเทศหนึ่งนะประเทศนิวแคลิโดเนียนะคะ ซึ่งก็ค่าตั๋วเครื่องบินก็แพงเหมือนกันนะจากนิวซีแลนด์ไปน่าจะประมาณโอมาคิดเลขไม่เก่งนะ <laughs> ไม่คิดแล้วกันโอเคแต่หลายตังค์อยู่ ก็ยอมจ่ายไปเพื่อที่จะไปได้เอาตัวไปอยู่ในงานเดียวกับผู้ชายคนนี้ให้ผู้ชายคนนี้เขาเห็นหน้า ปรากฏว่าพอไปคราวนี้เงิบเลยค่ะเพราะว่าเขามีแฟนแล้วค่ะแล้วเขาเอาแฟนเขาไปด้วยนะแล้วเพื่อนของมานาก็ พยายามไม่เลิกนะต่อหน้าแฟนของผู้ชายคนนี้เขาก็ยังพยายามแบบไปคุยไปนู่นไปนี่ไปเจาะเกาะแกะเจาะแจะประมาณนี้นะ แล้ว ผู้ชายเขาก็รู้เขาก็รำคาญผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่เขาก็รู้เขาก็รำคาญคือไม่มีใครบอกว่า welcome คนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ย ทีนี้ พอจบงานสัมมนาผู้ชายกับแฟนเขาเขาวางแผนว่าจะบินไปเที่ยวที่ซานฟรานซิสโกต่อนะคะที่อเมริกานะ เขาจองตั๋วอะไรทุกอย่างเอาไว้ตั้งนานแล้วใช่ไหมเพราะเขาวางแผนมาเพื่อนของมานาเพิ่งไปได้ยิน ก่อนที่เขาจะออกจากงานสัมมนานั้นแล้วไปขึ้นเครื่องว่าเขาจะไปซานฟรานกันเพื่อนรีบตามไปที่สนามบินค่ะโอ้โห แล้วก็ไปซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์เลยนะ จะเอา flight เดียวกันจะเอาให้นั่งติดกันถ้าเป็นไปได้เผอิญว่านั่งติดกันไม่ได้แต่มีที่ว่างนะ flight เดียวกันก็เลย ยอมจ่าย คุณผู้ชมนึกดูนะถ้าจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าจะถูกกว่าใช่ไหมคะถ้าไปจองเอาก่อนจะบินเนี่ยแพงมากเพื่อนยอมควักค่ะเพื่อให้ได้ stalk ผู้ชายต่อไปนะไปถึงซานฟรานก็นั่งเครื่องลงไปถึงที่ซานฟรานเสร็จ ผู้ชายเขาก็อย่างที่บอกนะคะเขาวางแผนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็มีโรงแรมอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็จองโรงแรมหรูไว้เพราะเขาจะไปเที่ยวแบบโรแมนติกกับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนของมานาก็ทำเป็นถามว่าพักกันที่ไหนพอผู้ชายบอกมาเพื่อนตามไปโรงแรมนั้นจริงๆ แล้วก็จะไปจองห้อง เอาให้อยู่ชั้นเดียวกับผู้ชายคนนี้ปรากฏว่า เดชะบุญ โรงแรมเต็มค่ะ เพราะว่าทุกคนเขาก็จองล่วงหน้าใช่ไหมนี่ไม่ได้จองไงก็เลยไปถึงแล้วโรงแรมเต็มก็เลย อดได้พักที่เดียวกันนะ แล้วก็ตัวเองก็เลยต้องไปหาที่พักที่เป็นแบบโฮสเทลอ่ะเป็นแบบ มานะไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะถ้าใครที่ไม่รู้จักแต่มันเป็นเหมือนโรงแรมที่เล็กๆอ่ะประมาณนั้นนะ ไม่ใช่โรงแรมด้วยซ้ำเป็นแค่ที่พักที่แบบอยู่กันหลายๆคนรวมกันอ่ะประมาณนั้นนะเป็นแบบแชร์ห้องอ่ะ นั่นแหละก็คือไปพัก ให้มันใกล้ๆแทนแล้วคือ สามารถเดินมาที่โรงแรมนี้ได้แล้วก็รีบบอกกับผู้ชายว่าพรุ่งนี้เช้าจะไปไหนจะไปกินข้าวที่ไหนกันข้าวเช้าฉันจะมากินข้าวด้วย จะรีบเดินจากที่โฮสเทลที่ตัวเองพักเนี่ยมาหาที่โรงแรมผู้ชายก็แบบ คือหงุดหงิดมาตลอดทางอ่ะเหมือนจะตามไปจนสักเท่าไหร่นี่คือเขาจะมาเที่ยวโรแมนติกกับแฟนเขานึกออกใช่ไหมคะเขาก็หงุดหงิดมากๆเลยนะจนเขาทนไม่ไหวค่ะเขาด่าใส่ให้เลยนะตรงหน้าโรงแรมเลยนะบอกว่านี่ไม่ต้องมาหาฉันพรุ่งนี้เช้าฉันจะไปเที่ยวกับแฟนฉันเธอจะไปไหนก็ไปทำไมเธอจะต้องมาคอยตามฉันอย่างนี้ด้วย เพื่อนของมานาเสียอกเสียใจมากค่ะเพราะว่าไม่คิด เราเป็นเราคิดใช่ไหมแต่เพื่อนมานาไม่ใช่คนปกติเขาเลยไม่คิดว่าการที่ตามผู้ชายคนนี้ไปค่อนโลกขนาดนี้จะทำให้เขารำคาญรวมกับแฟนใหม่เขาด้วย ไปไม่ถูกค่ะ เดินไปร้องไห้ที่สวนใกล้ๆแถวนั้นนะคะนั่งร้องไห้ไปครึ่งค่อนวันนะคะที่มานารู้เพราะเขากลับมาเล่าให้ฟังนะ นั่นแหละสรุปก็คือ เรื่องก็จบแค่นั้นเพราะว่าผู้ชายเขาก็ไม่มีวันที่จะเลิกกับแฟนเขาแล้วก็กลับมาคบกับเพื่อนของมานาเพราะว่าเขาไม่ได้อยากจะคบด้วยตั้งแต่ต้น คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่า นาร์ซิสซิสต์เนี่ย ถ้าเขาล็อกเป้าหมายไว้แล้วเนี่ยเขาแบบ สู้สุดใจทุ่มสุดตัวแบบจะเอาให้ได้อะคือต้องเอาให้ได้ต้องเป็นคนนี้เท่านั้นน่ะถ้าไม่ได้นี่คือแบบไม่ใช่คำตอบแบบมันต้องได้จะควักเท่าไหร่จะยังไงได้หมดอย่างเพื่อนมานานี่ตามจากคุณผู้ชมนึกภาพตามจากนิวซีแลนด์ไปนิวแคลิโดเนียไปจากนั่นไปซานฟรานอีกนะคะคือไม่ได้บินใกล้ๆนะ คือแบบอย่างที่บอกนะถ้านั่ง เครื่องบินติดกันได้ก็นั่งแล้วนะถ้า พักโรงแรมชั้นเดียวกันได้ก็จะเอาแล้วนะคือแบบ ถ้าผู้ชายบอกโอเคมากินข้าวด้วยได้ก็คงตามไปอ่ะคือแบบขนาดนั้นนะทั้งที่แฟนเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะตลอดเวลา ค่ะก็หวังว่าที่มานะเล่าให้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะไม่แน่ใจจะเป็นประโยชน์หรือเปล่านะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ